ยังคงอยู่กับสถานการณ์ธรณีพิโรธและปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตนะฮะคุณผู้ชมถ้าย้อนให้ดูภาพเหตุการณ์เขาบอกวินาทีชีวิตจริงๆเนื่องจากว่ามีคนทำงานเนี่ยเป็นร้อยชีวิตเลยอยู่ในอาคารสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินตึกใหม่ที่จตุจักรนี่คือตอนที่แผ่นดินมันไหวและทุกคนวิ่งหนีลงมาเพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ
โยกมาก ចុះមកមួយខ្ញុំបងប្អូនអើយអង្គចូលនោះ27ជាន់
นี่คือนาทีชีวิตจริงๆ
วินาทีชีวิตจริงๆใช่คุณผู้ชมคือเราเห็นตั้งแต่เขาวิ่งหนีออกมาถูกไหม แล้วก็บางส่วนอยู่ข้างนอกเพราะว่าเตรียมที่เดี๋ยวจะรอเข้าไปเปลี่ยนเวรทำงานแล้วบางส่วนยังหันไปมองเพื่อนด้านหลังอยู่เลยอะ แล้ว บางคนเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อนมันคือญาติมันคือครอบครัวมันคือพี่น้องบางคนคือคู่สามีภรรยาซึ่งกำลังจะแต่งงานกันด้วย
คือคนครอบครัว ครับแล้ววันนี้นะฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ กลุ่มคนงานที่รอดชีวิตมาได้ ยืนก่อกำแพงร้องไห้เฝ้ารอความหวังว่าเพื่อนเขา จะได้กลับออกมาอย่างมีลมหายใจ
นี่คือเช้าวันนี้เลยนะคือบางคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ
ครับ อืม
เฝ้ารอปาฏิหาริย์วันนี้อมรินทร์ทีวีจึงใช้คำว่ารอปาฏิหาริย์แล้วก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆคุณผู้ชมเพราะเอาจริงๆตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานอกจากบรรดาเพื่อนๆและครอบครัวของผู้สูญหายหลายรายเลยค่ะมาติดตามมาถามหาโดยเฉพาะครอบครัวของช่างไฟที่ทำงานอยู่จุดเกิดเหตุครอบครัวนี้เขามีผู้สูญหายถึง6คนด้วยกันคุณผู้ชม6ชีวิตเลยนะแล้วถ่ายรูปด้วยกันด้วยไม่รู้ว่าเป็นลางหรือเปล่าแต่ว่าญาติๆเนี่ยมานั่งรอโดยเฉพาะคุณนฤมลค่ะมายืนดูซากอาคารแล้วก็ร้องไห้จนผู้อำนวยการกับทางญาติเนี่ยต้องโทรศัพท์มาแล้วก็ปลอบใจบอกขอให้มีความหวังนะ
อืม
มันต้องมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกเราสิระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมอยากให้เราประสานด้านไหนไหมอมรินทร์ช่วยอะไรได้บ้าง เธอร้องไห้แล้วก็เป็นลมแล้วเธอก็บอกกับทางด้านน้องอ้อไพจิตรว่าทั้ง6ชีวิตติดค้างอยู่ในซากเป็นครอบครัวเธอทั้งหมดเลย
โอ
สามี
้
ลูกชายเพื่อนสนิทอีก4คนทำงานอยู่เป็นช่างไฟชั้นที่26ถึง27เมื่อวานตอนเกิดแผ่นดินไหวแล้วมันถล่มเนี่ยตอนแรกไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ มันใช่จุดเดียวกันกับที่คนในครอบครัวของเราซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันด้วยนะเขาไปทำไฟหรือเปล่า
ครับ
ไม่แน่ใจจริงๆภาวนาขอให้ไม่ใช่
อืม
เธอรีบเดินทางเธอไม่สนอะไรเลยเมื่อวานรถติดแถมยังถูกแบบ แท็กซี่มอเตอร์ไซค์บางเจ้ามันโกงอีกเธอก็พยายามติดต่อแต่ติดต่อใครไม่ได้เธอมารอตั้งแต่ช่วงเช้าพอเห็นซากที่เกิดเหตุเธอบอกเธอหมดหวัง ว่าคนในครอบครัวของเธอทั้ง6คนจะกลับมา
เป็นแฟนเหรอคะพี่
แฟนแล้วก็ลูกชายแล้วก็เพื่อน
แฟนลูกชายลูกชายอยู่ในนั้นกี่คนคะ
ลูกชายหนึ่ง แล้วก็แฟนแล้วก็เพื่อนทำงาน2 คนแล้วก็ลูกน้องคนหนึ่งแล้วก็ลูกน้องเพื่อนอีกคนหนึ่งทั้งหมด6 คน
อืม คือเขาทำงานอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
เขาทำงานอยู่ที่นี่ได้เดือนหนึ่งค่ะ
อืม
ทำช่างไฟอยู่ชั้น26
เมื่อวานในช่วง ก่อนเกิดเหตุได้มีการพูดคุยกันก่อนไหมฮะถึงเหตุการณ์
หนูไม่ได้พูดคุยอะไรเลยพอเธอแผ่นดินไหวเสร็จหนูก็เฟซหาเขาส่งข้อความหาเขาเขาก็ไม่อ่านโทรหาก็ไม่ติด หนูก็เลยไม่รู้ไม่คิดว่าจะเป็นที่นี่พอไปเห็นในข่าวในโทรทัศน์ถึงได้รู้ว่าเป็นที่นี่
ติดต่อลูกชายหรือแฟนอะไรได้บ้างไหมเมื่อคืน
ติดต่อไม่ได้สักคน6 คนติดต่อไม่ได้เลย
ยังมีความหวังอยู่นะเพราะเมื่อวานเขายังได้สัญญาณชีพอยู่เราคิดว่า น่าจะมีอยู่ในกลุ่มนั้นนะเนาะ
ขอให้ภาวนาขอให้มันมีจริงขอให้เขารอดขอให้ทุกคนรอดชีวิตด้วย ขอบคุณค่ะ
คือทางด้านนักข่าวของเราน้องอ้อไพจิตรเองนะคะ ก็เคารพ ความเป็นส่วนตัวของเขามากแล้วก็สิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารอยู่ตอนนี้ก็คือต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม เมื่อเขายังพอบอกได้แล้วยังพอมีความหวังนักข่าวภาคสนามทุกๆคนตอนนี้ก็พยายามที่จะช่วยเหลือทุกครอบครัวเพราะจริงๆเนี่ยตัวเลขคนสูญหายณปัจจุบันที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพูดเนี่ยท่านบอก78รายแน่นอนว่ามีอย่างน้อยอีก78ครอบครัวที่รอความหวังส่วนทางฝั่งกองอำนวยการและการค้นหายังคงทำอย่างต่อเนื่อง30 ชั่วโมงแล้วนะ